แต่ว่าเขามาอีกแล้วค่ะข่าวจากซาอุดิอาระเบียนะคะลีกซาอุค่ะ
ครับ
ซี อี โอ บอกเลยว่าตอนนี้ทุกทีมในลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะทุ่ม ทุ่มที่จะซื้อนักเตะมาเสริมทัพในเดือนมกราคม
อันนี้โอ้โหนี่ insert เมื่อกี้เขาเริ่มเนี่ยเขาคาดเดาอะไรหรือเปล่า
คุณจะ insert ทีมลิเวอร์พูลทำไม
เออ
บอกเลยว่ายังไม่ขาย
เออ
อันนี้เป็นทางด้านคำสัมภาษณ์ของเอเมนาโลนะคะไมเคิลเอเมนาโลค่ะผู้อำนวยการฟุตบอลของศึกซาอุดิโปรลีกที่ซาอุดิอาระเบียประกาศชัดเจนเลยทุกทีมในลีกพร้อมทุ่มเงินที่จะคว้านักเตะที่ดีที่สุดจากสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะดอกจันไว้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม อืม
มาร่วมทีมด้วยข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้มีใครบ้างดูโมฮัมเหม็ดซาลาห์เจอร์ซันโชราฟาเอลวารานซงฮึงมินริชาร์ลิซอนเป็นต้น
อืม
โอ้โหแต่ละชื่อ
ซนด้วยเหรอ กัปตันสเปอร์เลยนะคุณ
ก็ก็เขาปล่อยเขาพูดไปเถอะ
แน่แน
ปล่อยพูดไปก่อน่ ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง
แน่แน่
นะแต่ว่าบรูโน่อย่างเงี้ยก็มีชื่อถูกไหมใครอีกคาเซเมโร่อย่างเงี้ยก็มีชื่อ
อืม ก็พูดอายุเยอะๆแหละยี่สิบเก้าสามสิบอย่างริชาร์ลิซอนอะไรเงี้ยเขาก็คงมองว่าบราซิลก็
อ่าใช่ นะคะก็โหแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลีกซาอุดิอาระเบียเองก็ทุ่มเงินไปประมาณเกือบเกือบสามหมื่นกว่าล้านบาทนะ
มาโกยได้ อืม
สามหมื่นห้าพันล้านบาทไทยอ่ะประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านปอนด์นะคะในการเสริมทัพนักเตะชื่อดังไม่ว่าจะเป็นเบนเซม่าเนย์มาร์เฮนเดอร์สันนะกองเต้มาเน่แล้วก็คนแรกที่ไปบุกเบิกก็คือพี่โดนี่เองค่ะโรนัลโดนะเขาก็
อืมริยาดมาเลส ใช่ครับ
เต็มที่แหละแต่ทีเนี้ยอะอย่างที่บอกว่าเขาวางแผนมาอย่างดีด้วยนะซาอุดิอาระเบียเนี่ยน่าบอกเลยว่าเขามีทีม พี อาร์
อืม
ทีมสื่อที่เหมือนตีข่าวไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยตีข่าวจนเอเจนต์นักเตะต้องหันมาฟังว่าเอ๊ะจริงเหรอ
อืม อืม
สนใจจริงเหรอบรูโน่อ่ะเออคุยปะล่ะสนใจปะ
แต่ตอนนี้คือก็ต้องสู้กันระหว่างระหว่างสองลีกครับ ระหว่างพรีเมียร์ลีกกับทางซาอุครับ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเองก็เรียกร้องให้ให้คนมาดูแลหน่อยไม่รู้ใครอ่ะ แต่ต้องมาดู
ต้องมาดูหน่อยเออเพราะว่าไม่งั้นมัน
ว่า ถ้าหากเขาไม่มี financial fair play เขาซื้อนะหมดลีกนะ
อืม
เหมือนที่แกรี่พูดอ่ะ คุณหมดลีกเลย
ใช่หรือคนที่เอาจริงๆตอนนี้น่าจะโดนแบบอยากหลายทีมติดต่อไปคือซานโชเพราะมีประเด็นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่และดูท่าทางมกราเนี้ยย้ายแน่ๆแต่
อ่า เอาไปสักที
<laughs> ฝั่งแมนยูก็บอกเอาไปสักทีปวดหัวแฟน
เออ
แฟนบงแฟนบอลบอกเออไปเหอะแต่ประเด็นคือเจ้าตัวคิดว่าซานโชเองไม่ได้เห็นว่า อยากจะไปซาอุดิอาระเบียมากกว่านะเพราะตัวเขาเองเขาก็มองเขายังไปลีกอื่นๆในยุโรปได้อยู่
อ๋ออายุน้อยมากไงนะน้อยมากๆเลย
ใช่ ใช่แต่อัลฮิลาลเองก็อยากได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนย์มาร์เจ็บแบบเจ็บยาวอ่ะ
อืม
ก็อยากจะดึงตัวซานโชเนี่ยไปแทนเนย์มาร์นะคะ
ครับ
โดยอัลฮิลาลก็เชื่อว่าความเข้มข้นของโปรลีกซาอุเนี่ยที่แบบมันก็ดีกรีความร้อนแรงในความเขาเรียกความเข้มของเกมมันน้อยกว่าพรีเมียร์ลีก
อืม
ทำให้สุดท้ายถ้าซานโชไปก็อาจจะเปรี้ยงปร้างได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้
อืม
นะก็ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายด้วยเพราะว่าซานโชเองก็ไม่ได้ happy กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนู่นก็ได้ตังค์เป็นล่ำเป็นสันอะไรอย่างเงี้ย ดูความเป็นไปได้น่าจะมากสุดแต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร
อืม ครับ อืม
อืมปั๊บว่าไปไหม
เออ เห็นเมื่อเมื่อวานมีข่าวมาใหม่ประมาณว่าแมนยูไนเต็ดบอก อย่าคิดว่าจะซื้อซานโช ราคาถูก
อื
แบบ summer sale อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ม
ไม่ช่วย คือคนเขาหวังครับหวังให้แมนยูเนี่ยค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ไงแพงมากไม่รู้เซ็นมาได้ไงก็แบบอาจจะจ่ายถ้ายุโรปนะอาจจะจ่าย
อืม
แสนหนึ่งแล้วแมนยูช่วยที่เหลือได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าเพราะยุโรปเขายังมีไอ้เรื่อง financial เนี่ยบล็อกอยู่ไง financial fair play บล็อกอยู่แต่อย่างซาอุเงี้ยสามแสนห้าเอาไปเลยสี่แสนห้าห้าแสนก็ได้มามาคุยกันอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่ แต่นี่ผมว่าก็ก็อาจจะจริงอย่างที่พี่นาบอกนะครับคือตัวนักฟุตบอลเองก็อาจจะมองว่าเขายังเล่นในยุโรปเพราะอายุน้อยอ่ะมันค่อนต่ำกว่ายี่สิบห้าไง
ใช่
มันเร็วเกินไปที่เขาจะแบบ
เขาก็ยังตัวนักเตะเองอาจจะยังอยากอยู่แต่อย่างที่บอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะเรื่องเงินด้วยใช่ไหม
อืม โอ้ยผมมั่นใจครับทีมที่เขาคุยแล้วแน่นอนคือดอร์ทมุนด์เขาโทรหาเอเดนแฮซิตแน่ๆนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์
อืม อืม
ผมว่า แปดหมื่น ยังจ่ายยากเลย ฟอร์มอย่างนี้
อืมมันก็มีหลายปัจจัยที่
ถูกไหมแล้วโอ้โหคุณคุณไม่ได้คุณโดดมากคุณไม่ได้แบบได้ค่าเหนื่อย สองแสน คุณได้ สามแสนห้าหมื่น
แต่การไปซาอุแล้วจะกลับมาเล่นยุโรปอะตอนนี้มี
อ่าก็ยาก
ให้เห็นตัวอย่างหลายคนที่ไปแล้วเงียบนะไปแล้วกริบแบบกริบเลยอะ
อืม ใช่
ถูกปะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆนะการตัดสินใจนี้
อืม ครับ
นะคะ